งามๆเลยเนาะครับ มีหมูแหนมเนาะนี่เนาะต้มหมูเนาะนี่มีขนมบ้าเป็ดอ่าจะมีอันนี้มันไก่นะเนี่ย มักมักกอหน่อยนะก็ บรรยากาศตอนเช้าๆอยู่ที่ตลาดนัดบุญสวงเหือเนาะหรือว่าบุญห่อข้าวประดับดินอยู่ที่นครหลวงพระบาง เนาะเดี๋ยวจะพาย่างสมเนาะบรรยากาศว่าในมื้อนี้ อ่าเพิ่นมีเครื่องของหรือว่าสินค้าใดๆเนาะมาวางขายอยู่ตลาดนัดนี่ อ่าตัวนี้จะเป็นโอเนาะนี่เนาะ เป็นโอโอไม้เนาะเป็นขั้นเนาะ ตัวนี้เพิ่นจะเอาไปใส่บ้านเนาะตัวนี้เนาะงามๆเลยเนาะเพิ่นเอาไม้เฮ็ด ก็จะเป็นเอกลักษณ์เนาะอยู่ที่ หลวงพระบางนี่เนาะ ซึ่งว่าตลาดนัดนี้เนาะเพิ่นก็ จะจัดอยู่แถวยานตลาด กลางคืนเนาะ ไปฮอดแถวเดินทาดหลวงคน ตอนนี้ก็จะมีผู้คน เนาะเพิ่นก็เริ่มพากันมา เลาะตลาดนี้ ก็อีกบ่โดนเนาะเพิ่นก็จะมีพิธีเปิดเป็นทางการ เนาะส่วนว่าผู้คนจะมาเลาะ ตลาดนี้อย่างคึกคืนนั้นก็น่าจะประมาณ ประมาณแปดเก้าโมงเนาะคนจะมาไล่ น้องสว่าตอนนี้ก็ประมาณ ประมาณเจ็ดโมง นะเพิ่นก็รอท่า เปิดพิธีอย่างเป็นทางการนะ อ่าอยู่นี่จะมีมีข้าวหลามนั่นนี่นะ ได้ <laughs> มีข้าวหลาม อันนี้เหือนะนี่นะโอ้ งามเนาะเหือ เหือน้อยเนาะ สว่ามื้อนี้ก็จะเป็นมื้อเลาะลาดเนาะหรือว่า อ่าคำศัพท์ท้องถิ่น ของเมืองหลวงพระบางนี่โละลาดเนาะ มื้อนี้แล้วก็ มื้ออื่นนี้มันจะมีการแข่งขันเหือ เนาะอยู่ที่แม่น้ำขานนะ อ่าเพิ่นก็จะพากันมาค่ายเป็น เครื่องข้องนะอันนี้จะเป็นม่วงนะที่เป็นเอกลักษณ์ นะ มันก็จะพากันตื่นแต่เช้าๆเพิ่นเนาะ สามสี่โมงแล้วเพิ่นก็จะพากันเอาเครื่อง มาลงอยู่ที่ตลาดนี่ นะอยู่นี่พอจะมีค่ายเป็นพวก มัก อันนี้มักกล้วยนะนี่นะ อันนี้มักกล้วยมีใบตองเนี่ยนะมีดอกไม้ อ่ามีห่อข้าวประดับดินนะตัวนี้นะ ก็เอาใบตองห่อเนาะห่อข้าวประดับดิน มันมีนอเนี่ย ข้าวประดับดินนี่ก็จะมีหลายๆอย่างเนาะเพิ่นเอารวมเข้ากัน แล้วก็เพิ่นจะเฮ็ดเป็นห่อเนาะซึ่งว่าในมื้อสิบห้าค่ำเนาะตอนเช้าเพิ่นก็จะเอาห่อข้าวประดับดินนี่ไปยายอยู่เอ่อตามวัดตาวัดต่างๆเนาะหรือว่าจะเป็นอ่าอยู่ตามหัวตามสวนตามเอ่อคุ้มเหือนเนาะอันนี้เนาะห่อข้าวประดับดินนี่ข้าวราดเนาะแต่แซ่บเลยนะเนี่ยมันมีถั่วดินเนี่ยนะนี่ถั่วดินอันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นขันอันนี้ขันโฮมเนาะนี่นะขันโฮมตัวนี้จะเป็นเจี๊ยเนาะตัวนี้เจี๊ยบัวซ่าเนาะเฮ็ดงามๆเลยเนาะ
ซอยเด้อ
นี่นี่จะเป็นเห็ดเนาะนี่เนาะอันนี้เป็นเห็ดป่าเนาะ
แม่นแหละเห็ดป่า
เป็นอาหารบ้านๆเนาะนี่เห็ดป่าอันนี้มากยังไงมักหน่อย
น้อย
มักหน่อยเนาะ
ดอกกล้วยไม้
เอ่อมักหน่อยไปแกงแล้วแซ่บเนาะ <laughs> ขายเราได้เป็นกิโลวะ
เออเป็นคนกิโลกิโลสิบห้าพันน่ะ
กิโลสิบห้ามันกีบอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้กล้วยไม้เนาะนี่เนาะ
เลย แม่นแหละดอกกล้วยไม้
กล้วยไม้เนาะเอาไปปลูกที่เหือนเอาไปห้อยเนาะงามเนาะประดับเหือนอ่าในมื้อนี้ก็จะปรากฏเห็นมีใบตองเนาะเพราะว่าเพิ่นจะเอาไปห่อข้าวประดับดินเนาะมีใบตองมีมากแตงมีเนาะมากไม้ปลาเนาะหลายๆอย่างเลยเนาะที่เพิ่นจะเอาไปอ่าห่อข้าวประดับดินเนาะมีหลายหลายๆชนิดหลายอย่างเนาะอันนี้เนาะเพิ่นจะมัดเป็นธงเนาะเพิ่นจะขายเนาะจะมีหลายคนเพิ่นก็มาซื้อมื้อนี้เนาะนี่เนาะมีหลายหลายๆชนิดเลยเนาะนี่อันนี้มันมักกอบ้านเนาะมักกอมักกอมักเก่นเนาะตัวสีดำในคิ้วเนาะอันนี้มักคมเนาะมักคมมักแสนนี่มักสีดาตัวนี้เขาเดินอันนี้มักมากยังมักกุกวันนี้เนาะที่หูเนาะมักกุกมักห่ออยู่จุดนี้มันจะขายอาหาร Luang Prabang เนาะนี่เนาะ
ไม่ว่าลูกบ่เอา
อันนี้หมูแหนมเนาะนี่เนาะ
นั่งแม่
ทางยังย้ายเลยนะตาแซ่บเลยเนาะนี่เนาะหมูแหนมอันนี้มันจืดยังไม่รู้
แล้วมาเอาซะได้เลย
อันนี้มันย่างเนี่ยเอ่อตาแซ่บเลยเนาะมันจะมีส้มหมูเนาะนี่ เนาะ ใส่มะเขือเนาะแดงๆเนาะแซ่บแล้วเนาะ มีไส้อั่วด้วยเนาะไส้อั่วหมู ตอนเช้าๆใช่เนาะสามารถมาเลาะซิมอาหาร เอ่อที่ขึ้นชื่อ เมืองหลวงพระบางเนาะ อยู่นี้จะมีขนมแน่เนาะ
นี่ใบน้อยบ่
อันนี้ขนม อันนี้ขนม ขนมมอดทอดวันนี้เนาะ ขนมมอดทอด มอดทอดแล้วมูทอดมอดทอดเนาะ แล้วก็มีขนมบ้าเบ็ดนะตัวนี้นะ แซ่บเนาะขนมบ้าเบ็ดเนาะก็เป็น อีกขนมเนาะที่ขึ้นชื่อแล้วก็นิยมกันเนาะอยู่ที่ นครหลวงพระบางนี่เนาะ หลายๆคนเนาะมาเที่ยวก็ซอกกินเนาะขนมบ้าบิ่น นะ นะอยู่นี่มันก็จะค่ายนะ พอเขาประดับดินเนาะตอนนี้นะ ในมือ สิบห้าคำนะ มันจะเอาไป ไปยายเนาะอยู่ตาม วัดวาหามสถานที่ต่างๆเนาะ อยู่นี่มันก็จะค่ายพวก ติดเข้านะแอปเข้าเนาะจะมีพวกนึ่งเข้าแดเนาะ เอออันนี้มันไก่นะเนี่ยนะ ไก่อบอันนี้นะไก่อบเป็ดนะเป็ดอบไก่อบ เออนี่จืดเนาะนี่เนาะ แต่แซ่บเลยเนาะ มันจะใส่เหือเนาะนี่ เหือน้อยนะค่ายอันนี้ อันนี้มันจืดลูกเส้นเนาะ คนก็ทยอยมาแล้วตอนนี้ก็ยังบ่ไล่เลยเนาะ อีกประมาณจักน้อยนี่เนาะฝนจะไล่ฮะ นะอยู่นี่ ไอ้หมูแดงนะเนี่ย หมูแดงอันนี้มาเป็ดเนาะแซ่บเลยนะเป็ด สอนเลยนะ อันนี้ข้าวปุ นแห้งแล้วเนี่ย แห้ง มีครัวมีเลยเนาะนี่เนาะครัวมีครัวข้าวปุ้น อันนี้ เป็ดไก่นะนี่เนาะแซ่บเลยเนาะ นี่อาหารเนาะแซ่บพวกเปิดนะ อ่าอยู่นี่มันจะมีเซิร์ฟเอ่อ ดนตรีพื้นเมืองเนาะนี่เนาะจะมีกลองเนาะมีกลอง อ่า อันนี้มันมีซอนี่นะงามๆเลยนะนี่เนาะ มันก็จะมีการเซฟอย่างนี้เนาะ เซฟขนาด
เฮาเห็นด้วยคุณค่าก่อนจะมีไฟฟ้าใช้ต้องมีขั้นตอนที่ยุ่งยากและสับสน ซึ่งบ่แม่นเรื่องง่ายเลย และนอกจากนี้แล้วยังมีอีกหลายขั้นตอนที่จะต้องได้ปฏิบัติก่อนที่ไฟฟ้าจะเข้าสู่เรือนของท่านได้ ติดตามได้ในตอนต่อไป ต้นทุนการผลิตไฟฟ้า ตอนที่สามสายส่งแรงสูงและสถานี ไฟฟ้าที่เราใช้ในทุกมื้อนี้ส่งมาถึงบ้านเราได้แนวใด และไฟฟ้าที่ส่งมาจากต้นทางหรือจากเขื่อนนั้นมาถึง
อันนี้ขนมเนาะ ขนมตาแซ่บเลยนะจากนั้นมันก็จะมีค่าย พวกมากไม้นี่เนาะ หลายๆอย่างที่เพิ่นเอาไปห่อ เป็นข้าวประดับดินเนาะตัวที่ว่าเพิ่นห่อก็มีเนาะ เขาซื้อไปห่อก็ได้หรือว่ามาซื้อตัวที่ว่าเพิ่นห่อก็ได้ นี่เนาะจะมีค่ายพวกมากไม้ด้วยนะมีมากเงาะ เนาะมากไม้ก็หลายเลยมื้อนี้เนาะ อันนี้อ้อยนะอ้อยไห้นะนี่ นี่นะมันก็จะมัดเนาะเราสามารถซื้อนะ ซื้อเป็นย่อยๆหลายๆอย่างไปห่อเอาก็ได้เนาะ ก็น่าจะบ่ยากเนาะเพิ่นห่อนี่เนาะ เนี่ยเพิ่นก็จะเอาใส่เนาะเฮ็ดเป็นใบตอง เอาหมากไม้ใส่เนาะแต่ละแต่ละอย่างแต่ละชนิด ใส่ครบแล้วมันก็จะห่อเนาะ เนี่ยอยู่นี่มีค่ายมาก อันนี้มักเคียบนะนี่เนาะอ๋อแต่แซ่บเลยนะมักเคียบเลย มักเคียบมักซีดามักเงาะนะเลย นี่เนาะแต่แซ่บมันมีมักไม้นะมักไม้บานๆนะ เนี่ย คนพอแล้วแล้วเนาะ เอาประดับดินมา อ่ะตอนนี้คนก็เริ่มมาไล่ขึ้นแล้วเนาะ ตอนนี้ ก็จะมีคนมาไล่ มาจากหลายๆหมู่บ้าน มาจากหลายๆเมืองเนาะโดยเฉพาะก็อยู่ที่ แขวงหลวงพระบางเนาะ เดี๋ยวนะ ข้างมีเจียวบองไหมนะ เจียวบองคั่วปลาแดกเจียวปลาแดงเนาะ มีปูด้วยเนาะอันนี้ปู มากไม้เนาะนี่เนาะ อันนี้มักมักกอหน่อยเนาะ มักกอมักส้มเนาะ มื้อนี้จะเห็นมักไม้แบบแปลกๆเนาะหลายชนิดเลยมื้อนี้เนาะ อืมมักไม้ป่าเนาะ อืมอยู่นี่นะมีค่ายข้าวหลาม ถั่วดิน ขนมเนาะขนมบ้านมีมากเงาะ เงาะมากลำใหญ่อะไรนี่นะ อืม เนี่ยแซ่บเลยสบายดี
สนใจอยากซื้ออยากซวยได้บ่
มียังได้เนาะ
มีหลายอย่างเลยบ่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์แหนมดิบแหนมจืดหรือเครื่องทอด
เออแนะนำเลยหลายหลายอย่างเลยเนาะนี่เนาะ
แม่นแล้วแซ่บนำได้อายฮานี่นะ
อ่า แซ่บบ่ <laughs> อันนี้มันย่างนี่
ขนมครกเจ้า
<coughs> ขนมครก
โดย
อ๋อโอเคเนาะหลายอย่างเลยเนาะนี่เนาะ ผู้สาว
แวะมาได้เด้อฮานี่มีไล่แนวให้เลือก
ได้ได้อันนี้มันยังเนี่ย
แหนมแหนมดิบไอ้
แหนมดิบเนาะ
โดย
แหนมดิบมีขนม
แล้วก็เป็นมินิเค้ก
อันนี้ขนม มินิเค้ก
กล้วยเจ้า
หลายอย่างเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวย่างลอกกันได้จ้ะ
เข้าใจเจ้า
โอเคนะนี่เนาะก็จะมีค่ายพวก
ตอนกลับแวะหานี่เด้อเอา
ขนมเนาะมีหลายๆอย่างอาหาร แบบเราสามารถกินเบาๆเนาะ เวลามาเลาะอยู่ที่ตลาดนัดนี่ ไอ้ข้าวจีเนาะนี่เนาะ ข้าวจีปาเต้ ปาเต้ลาวเนาะโอ้แซ่บเลย อ่า มันจะมี มะเกียงเนาะนี่เนาะ มะเกียงสดเนาะ มะเกียงส่วนหลายจะมาแต่น้ำบากเนาะ อ่ามะเกียง มะเกียงว่านเมืองน้ำบากเนาะก็เริ่มมีแล้วเนาะเดือนนี้เนาะ เริ่มเดือนเก้าไปก็น่าจะมี อันนี้ครัวข้าวปุ้นครัวมีครัวข้าวปุ้นเนาะอ่า เนาะก็แซ่บเลยเนาะ <laughs> อ่า หลายอย่างเนาะอาหารการกินในมื้อนี้เนาะ อ่า ก็จะมีค่าย ข้าวเปียกข้าวซอยเนาะเป็นเฝออย่างอยู่จุดนี้เนาะสามารถ มานั่งกินอยู่นี่ก็ได้เนาะในมื้อบุญนี้มันจะมีค่ายอยู่นี่ นะ มานั่งกินอยู่นี่นะสดๆนะแซ่บๆเลยเนาะตอนเช้า ก็จะมีของว่านเนาะนี่ ของว่านเนาะหลายๆอย่างเนาะ <laughs> ไอ้นะตอนเช้านี่จะได้กินของสดๆเนาะมาแต่เช้า อันนี้จะมี อันนี้แค่ค่ายข้าวปุ้นเนาะข้าวปุ้นเฝอข้าวซอยเนาะ หลายห้านเลย อืม มีขายขนมเนาะอย่างนี้เนาะมีอย่างนี้สปาเกตตี้เนาะ อันนี้ลูกชิ้น จืนหย่อเนาะจืนแหนมเนาะแหนมดิบอ่ะ เอาแหนมจืนเอ้ยเนาะเว้ากับบ่ชื่อนะ <laughs> ขอบใจเนาะ นี่นะ อันนี้ก็จะมีพวก เป็นของแห้งเนาะนี่เนาะเป็นซีนเนาะซีนแห้ง อืม เนาะ ข้าวจีอันนี้ข้าวจีเนาะ จีปาเต้ อะไรนะทานเนาะข้าวปุ้น อันนี้ข้าวปุ้นข้าวซอยเนาะ ค่ายในมื้อนี้เนาะแต่แซ่บเลย นี่นะ อาหารนะหลากหลาย แล้วอยู่จุดนี้เนาะก็อยู่ค่ายพวกมากไม้ เนาะตอนนี้ก็ยังมีอยู่เนาะมักแต่งอันนี้มักแต่งลายแสมักแต่งลายมักเกียง มักดัดยังเนาะลายยางเลยเนาะ อันนี้มัก ที่ผู้มักห่อเนาะที่พาเบิ่งมาข้ามป้อมก็มีเนาะเป็นมักไม้ที่ว่าเพิ่นเอามา รวมกันเอาไปห่อเข้าประดับดินเนาะ เป็นมักไม้ป่าเนาะส่วนลาย มันมีหลากหลายแล้วมื้อนี้เนาะ เนาะมักแต่งมักผกมักมัวมักกล้วย เนาะมักไม้สดในมื้อนี้ นี่ มันจะมีค่ายต่อด้วยเนาะอันนี้ต่อ ต่อ มีต่อมีน้ำเครื่องมีอย่างเนาะ อืม อันนี้ค่ายดอกไม้เนาะนี่เนาะ ดอกไม้เพิ่นเอิ้นเอ่อคูปี้ป่ะเนาะ อันนี้นะงามๆเลยเนาะนี่เนาะดอกไม้เอาไปบูชาเนาะ ไล่เลยเนาะ ก็จะมี อันนี้ห่อข้าวประดับดินเนี่ยเนาะ <laughs> ค่ายอย่างนี้เนาะเป็นดอกไม้ซื้อไปบูชา เนาะอยู่เพื่อนอยู่วัดก็ได้นะนี่เนาะงามๆเลยเนาะ เป็นดอกดอกดาวเรืองเนาะนี่เนาะงามๆเนาะ อืมนี่ครับ
เอาอ่ะเออจะคู่หมดอ่ะโยกว่ามาให้
ดอกไม้งามๆเนาะนี่เนาะ
มาแท้รวยแล้วอ่ะ
ว้าว
เออรวยแล้ว
นี่เขาก็จะพากันห่อเนาะ เอาประดับดินนี่เพิ่นว่าห่อข้าวประดับดินนะ นี่เป็นดอกไม้เนาะนี่ อ่างามเลย <laughs> สร้างเฮ็ดเนาะงาม นี่
โฟมเลยสิ โฟมอยู่เนื้อที่หนึ่ง
นี่นะอยู่นี่ค่ายมะกล้วย โอ้ตัดแซ่บนะมะกล้วยไข่เนาะ
กล้วยไข่
อืม แซ่บเลยมะกล้วยไข่ ไล่เลยเนาะ
สามสิบเลยนะฮะนะ
นี่นะ หมากไม้หลากหลายชนิด มักแตงเลยนะนี่มักแตง นะมักแตงมักเกียงมักพุก เนาะ นี่นะก็จะเป็นบรรยากาศตอน เช้าๆเลยเนาะอยู่ที่ตลาดนัดบุญช่วงเหือหรือว่าบุญห่อเข้าประดับดินอยู่ที่ ใจกลางนครหลวงพระบางนี่นะ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไปเพียงแต่เท่านี้ก่อนแล้วก็ขอขอบใจทุกๆท่านทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาสอบและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี